คิดถึงจังเลยผีที่รัก
แล้วเราจะเล่นอะไรอ่ะ
มันมี
แบบผีเนี่ย
มันจำได้ไหมมันมีแบบหนึ่งอะที่พวกกูยังไม่ผ่านอะ <laughs> กระดาษนำทาง
ตรง โอ้
ว่าไอ้ไง
เอ อ
แล้ววันนี้ก็หมดจบพอ่ดีไอ้สัตว์
มองคุณเลย นี
แบบอยู่ไหนวะ โอเคครับทุกคนครับวันนี้เรามาจัดการแมปที่หลงเหลืออยู่ในความทรงจำนะครับผม
เดี๋ยววะ
แกไม่รอดแน่ ครั้งนี้
น้ำหนัก
มัน
กูมาแก้
ของคุณคือ
มีสองส่วนแม่น
ของที่หนึ่ง ฮะ
What มาสดอะไรให้รอดก่อนนะ
ส่วนแรกไม่ยังเอาชนะไม่ได้เลยแล้วไอ้สโมกกิ้งกิ้งตุ๋ยอยู่ไหนเนี่ย
แขนมันหายแล้วพี่
มาละ
แบนต่อ
มาละของกัน
ข่าวพี่อะไรสัตว์
โอเคเข้าไปเดียว
เฮ้ยกี่คนเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย สาม
เอาไม่ใช่อ๋อไม่ใช่น่าจะห้องนู้น
เอาเลย
ใช่ห้องนี้
เหมือนทำไม
แล้วแบนอยู่ไหน
โหแล้วมืดหาย
ไปนี่แหละอันนี้แหละไป
แล้วทำไมมืดจังวะ
คุยเหี้ย
วันนี้เราทั้งสามคนจะมาตะลุยแมปผีให้จบนะ
อุ้ย มึงมาเหมือนไล่ผีอ่ะมึงดูดิ
เรารู้อยู่แล้วว่าฉากแรกมีอะไร
เออไปเลย
ซิมสัน
อ๋อ ไอ้เหี้ยคณะเสื้อส้มไอ้เหี้ย
ดูแขนมาดีสัตว์ดูแขนมาดี
ไม่เป็นไร
ดูแขนไอ้ทูนดิ
ไอ้นี่เกี่ยวแล้ว
ดูแขนไอ้ทูนดิ
อะไรอ่ะ
มึ
นะแขนแบบ
งต้
ลูกน่ารักไงเออแขนอันเล็กน่ารัก
องไปดูในคลิปกูเพื่อนมึงต้องไปดูในคลิปกู What is that
แต่ว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เสียงไม่อะไรโอ้เนี่ยดีเจไก่ตึงตึงตึง
เสียงโคตรดังเลยเหี้ยแล้วก่อน
ตึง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 
กูเลยบอกนี่ไง
ไอ้ชิ้นนี้กูลดแล้วนะตอนเนี้ยมันยังดังอยู่เลย
Curse
เสียงดังจัดอะ
กูเลยบอกเสียงนี่ไง
for real for real
โอเคเช็คหมดเรียบร้อยปุ๊บ
อันนี้กูบอกแล้วนะ
กูเหลือแค่2 ขีดอ่ะ
โอ้กูเหลือแค่ขีดเดียว
โอ้ย โอ้กูปรับขีด
ไปที่ห้องของคุณอะไรวะ
ท่านผู้ชมครับผมขอปรับให้เหลืออีกสักขีดนะครับผมมันดัง จริง
Go there yet.
อ๋อฉันยังไปไม่ถึงที่นั่นทำไมวะ
A diary.
ไดอารี่ตอนนี้ฉันจำได้อะไรวะ
ไดอารี่ ต้องไปหาไดอารี่เหรอ
Came to my parents' house in the first place.
แล้วต้องไปที่ไหนกูลืมแล้ววะ
บ้านพ่อแม่ ของฉันคือ
Where I usually wrote everything.
มาเขียนอยู่ทุกอย่าง
เล่นในห้องหรือ เปล่า
Remember where I put it.
เออ
That's why I came here to search
โอ้เสียงแบบมันน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้ยโดดไม่ได้
I thought that maybe if I find it,
ไอ้กูเจอกุญแจวะ
I can finally find some answers.
เอาเลย
I can't go there yet. Then the accident occurred and I lost my memory.
เนี่ย กุญแจ ชั้นใต้ดิน
ไป
I have to find that diary.
ไป let's go
ค้นหาไดอารี่
ค้นหาไดอารี่
Why is the light still off?
โอ้โหเสียงอีกนิดนึงดีกว่า
ขนลุกครับเว้ย เฮ้ยไอ้สัสแม่เอ้ยแม่
โอ้ยเสียงโคตรดัง
ฮัลโหลแม่ ครับ อ่า เดี๋ยวไปกิน
Sophie,
ฮะ
was that
เปิดดิแล้วเหี้ยแล้วแม่เปิดดิเปิด
really?
ห้องไหนอะ
ดิเปิดดิกูไม่รู้กูเข้ากูปิดกูเข้ากูปิด
เข้าเลย
ทีนี้ ใส่เทป
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เทปไม่มีมีแต่กุญแจเนี่ย
AFK สักแป๊บได้ไหมเพื่อน
ทำไมวะ
หาอะไรไปแดกไปหาอะไรแดกมาดึงเดี๋ยววิ่งขึ้นมา
โอ้โห
ไปหาอะไรเด็กแป๊บนึงเราลองตรงนี้เราลองตรงนี้แหละเราไม่ไปไหน
ดีมากประตูเลย หน้ากูเลยอะไรวะ
เนื้อเรื่อง ตอนนี้ผู้ประสบภัยก็ได้มาแล้วนะครับผมถึงเวลาไปต่อครับ
ว่าทำไมขาว
ไปไปไป
ๆแม่งตอนนี้ก็อาหารแม่งรอจะ
เนี่ย
ไปเลย
ปาดจมูกกู กูจะเล่นเกมก่อน
เปิดออโต้ดีกว่าเหี้ยมันแมนนวลแล้วมันแปลกๆโอ้
อุ้ย
เชี่ยไอ้สัตว์ตกใจ
ว้าย
Am I going crazy? This doesn't make any sense.
ผมมาเป็นดนตรีเลยเฮีย
ไหนวะ
เตรงเตรงเตรง
อ๋อนี่ไงกด Y เอ้ยกด F หาดิอยู่ไหน
กุญแจอยู่นี่
กดอีเหรอ
เก็บยังเก็บยัง
ใช่กุญแจ เก็บแล้ว
มันเก็บไม่ได้วะ
มีคนเก็บไหมไง
เก็บแล้ว
มันมีคนเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
อ๋อ
เราไปต่อไป
เราเปิดไฟได้ปะอ๋อได้อยู่ นี่นึงสว่างมานี่นึง
ไป เป็นไงใส่เทปเหรอ
มันเป็นกุญแจนะเพื่อน
ไม่รู้อะ
ไม่ใช่แล้วเอากุญแจไปเปิดอะไรอ่ะตรงไปตรงไป
อืม
โอ้โหใช่เลย
มืดจัด
คุ้นจริงๆ
มันพุ่งมาแน่ไอ้เหี้ย
เจ๊ทำไม
ช็อตคิดแตกไอ้เหี้ย จำได้ดีเลย
มันพุ่งปะมันพุ่งปะมันพุ่งปะ
มึงอย่าบูบี้เจ๊ดิเจ๊เขามาหนักไปหน่อย
เกมไม่พุ่ง
เจ๊เขามาวันแดงเดือดเพื่อน
จะมาเปิดด้วย เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยมึงไม่มึงเอ้ยต้อนรับสโมกกินคุณ
ไอ้เหี้ย
Parents' room.
แบบ แบบเป็น มิตร
I haven't been in this room since their death.
ไอ้เหี้ย ดุ้งเลย
คุ้นคุ้น
อุ้ยเมาจังวะ
เมาเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้หัวกู
It hurts.
มันเจ็บ
เอาแล้วเสียตัดเลย
เดินช้าจังวะ
Sophie are
เฮ้ยไงเทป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  ใครปิดไว้ไอ้สัส
in danger.
เดี๋ยวมึงมีปัญหาเนี่ย
ตีกันเอง
เดี๋ยวมึงโอ้
เอา
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
เรื่อง โยงยังตกใจเยอะ มาผ่านมาแล้วด้วยโยง
ไอ้เหี้ย
กู
ไอ้เหี้ยกูร้องเลยเหี้ยเอ้ยไอ้สัส
ว่ากูก็ไม่ได้
รอรอแบบ บทการเป็นชายแท้อยู่เลยแต่ละคนเนี่ย หายใจหายใจ
เกลียดว่ะ
กลับไปก่อนดีกว่า
โยง
กูขี้เกียจละกูไม่ใส่สเปรย์ด้วย มันอุบนานอ่ะ
Get much worse for the host. From the moment of a first contact with a malicious entity,
skinwalker หาตัวมั้งนะ หาตัวสิงอ่ะ
it's already too late. When a demon attaches itself to a human being, it becomes a parasite of sort. If you want to break the link,
จะเป็นปรสิตหรือสักอย่าง
I'm afraid this isn't find what it seeks.
เรื่อง ช่วย
In the first stages of possession,
ตอนนี้ได้มี ชาย
the demon manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind.
ผมขาวดวงตาสีฟ้ากลางอาณาเขตอยู่ด้านนอก
เอ้ยมันมาหาตัวนี้ปะเนี่ย มาหานี่ปะเนี่ย
นั่นจะมาหาตัวนี้แหละ
Exerts.
ดูแขนกูขาดิสู้ไงเนี่ย
สู้น่าจากวันที่แล้วอ่ะคือ
Not possessed.
นิ้วไม่ครบไงแต่เนี้ยแขนไม่ครบ
Go to sleep.
อันนี้เวอร์ชันหายไปทั้งแขนอะ
นอนหลับไปครับกูชิง
นอนหลับอ๋อ
คนแรกปุ๊บปุ๊บจะปิดรัน ดู
มันวิ่งไม่ได้ใช่ปะในตอนแรก
ดู ดูดูดู ดู
เปิดประตูดิ
โอ้ยมึงอยากขัง
เกือบเข้าไม่ทัน
นี่มึงขังพระพระรุ่นน้องไว้เหรอวะ บาปนะครับเนี่ย
ทำไมเสียงแบบแปลกๆวะ
รู้ไหมพระคนนี้เนี่ยที่แบบ เฮ้ยเก่งจังเลยเอ
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
ย
แล้วบอกไอ้ตัวผมสีขาวนะเพื่อนมึงต้องไปตัดผ่ามันวะ มึงไม่ป่ามันเพื่อน
คุณน่าจัดการดิ
กลางแล้วแค่สู้มันไปกูรู้ว่ามึงเก่ง
โยยเทงไค
ไม่ไหววะไม่ไหววะ
Why is this
มานาหมดไม่ไหว
มานาหมดไอ้สัตว์สุขนะนะมานาหมดไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหวเหรอ
เหยียบปะวะ
อ้าวแล้วทางตัน
กูรอไฟแตกไง
ไป พระไม่คุ้มครองอะบ๊ายบายยง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์โอ้ย
ตัดเลย
กูคือไม่หันหลังเอากู
Basement?
ไอ้สัตว์
ไม่หันวิ่งมา
I
เดี๋ยว
มีการฆ่า
The brutal
ครอบครัว
เฮ้ยมัน
killing took
ได้
มีแปลไทยให้กูด้วยเลยเชื่อ
place while the family was gathered at home on a Saturday afternoon.
เออ
The girl heard screams and immediately called the police, saying
มันอัปเดตมาให้ เราอ่ะไอ้เหี้ย
กลัวมี ตัวอะไรมาวะ
while she was upstairs, she heard stabs and everyone downstairs screaming.
กูหลบ
After a while, when the police arrived at the place, the parents of the girl were found already dead on the basement.
รอนี่ก่อนแล้วกัน
Her dad was hanging from the
เห็นนี่อะไร
นางนาเกะนะ
ไอ้สัตว์
มึงกำมือดิมึงมีปัญญากำมือมันเลยเขียนสั้นแค่นี้
เอาไม่ใจเลย เฮ้ยไปแล้ว
เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
บูบี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บหัว
แขนมันแบบยังไม่รู้นะว่ามันจะแตะเดินกันป่ะ
ใช่ ผมมัน จริง
I
ขับเหี้ยอะไรสัส
ไปเลยนำเลยนำเลย
ไปทางนี้แหละไป
กูมองอะไรไม่เห็นเลยกูเห็นแต่ไฟเนี่ย ฮะ ฮะ
อ๋อมันเป็นเหี้ยอะไรบ้าง
เสียงมัน
กอดเพื่อนยังไม่ได้ที่ไหนวะ
อยู่หลังไปเดินไปก่อน
Sophie,
โอ้
โซฟี
is that you?
หลุดหลังกำแพงครับตั้งไอ้วอพร้อมสวนกับ
เจ๊
Wait, something is not right. This wasn't Sophie. Her eyes were black.
อะไรวะมันทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะมันดู ควบคุมว่ะไอ้เหี้ย
เขาก็เตือนอยู่ว่าอย่าไปยุ่งกับ
Taking control over her.
มันไอ้นี่ก็หายุ่ง
I must find her quickly.
เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยสุขนะกูยังแก้คำสาปไม่ได้
สุกุระทำอะไรเนี่ย
สุขนะต้องพามนุษย์งงสองคนมาช่วยไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ไงวะ
สู่สุคุนะให้ นักเอ้ยพระ
นี่ไง
ปลอมกับพระปลอมคนหนึ่งมาช่วย
ไอ้ทางเดิมเลยนี่หว่า
แม่งสุกุนะแม่งไม่สามารถแก้คำสาปได้แม่งต้องพามนุษย์โลกสองคนมาช่วยไอ้เหี้ย
เออ
กูจะรู้ไหมไอ้สัตว์
สุคุนะมันเอ้ยไม่สุคุนะ
บายอยู่มานาหมดเว้ย
อ๋อมานาหมด
แขนหายไงเออ
เฮ้ยทำไมสุกุนะมันมานาหมดวะ
แขนหาย
มันสู้กับโกโจมาหรืออะไร
มันจะมีตัวอะไรบ้างข้างล่างอ่ะ
ฮ่าฮ่า
ไปสู้กินบูเรล่ามา
และแล้วก็มาถึงจุดนี้แล้ว
We will meet again don't know
ชื่ออะไร หลอดไฟไปเสียบหลอดไฟเหรอ
ใช่
เราต้องไปเสียบหลอดไฟใช่ครับผม
ไฟสว่างปุ๊บผีเท่ากับตาย
ใช่ครับ
แต่ว่าแม่งมีผีดิ โอ้มีคานมีวิ่งด้วยโอ้โห
เฮ้ย
กู
ใช่เลย
เฮียสุกนะไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรกำพื้นไว้สัตว์ โอ้ยสุกนะคานโอ้ยสุกนะคานกับกูวะเหี้ยเป็นบุญตาที่กูได้เห็น
เฮ้ยบักกูบัก กูเกือบ
นั่นนั่นนั่นแขน
ภาพมันสว่างแบบทุกคนครับเราจะได้แบบไปสบายๆนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
ไปเกียร์สัตว์เหี้ย วิ่งยากนี่หว่าไอ้เหี้ย
ชัดเจน
สัตว์เรียกว่าไอ้สัตว์เหี้ย
ย่อเหรอ
ไม่ดันกันไม่คิดดันกูออก
เหี้ยขนาดสุกนะไอ้ทุกสอนเลยสัตว์
เออไอ้เหี้ยมันเข้ามันแบบมันสิงได้แค่โซนหน้าประตู
เอ้ย
หลังจากนั้นมันก็เข้ามาไม่ได้แล้ว
กูจะได้ว่าคลิปของฝรั่งมาเดินไปถึงหน้าปากช่องเลยแล้วไง
ก็ใช่ไงก็ช่องนี้เปล่า
ไม่ใช่ช่องนี้ช่องที่เราอยู่เนี่ย
ก็มันวาร์ปหนีก่อนก็จะไปไงทีนี้
สุนัขเปิดดิสุนัขเราเหี้ย
สุนัขเปิดดีสุนัข
เหี้ยอะไรกูกลัวไอ้สัส
เหี้ยผู้ชาย กูไม่ไหวแล้วไอ้สัส
กูต้องตัดใจแล้วปะเฮ้ยทำใจดี
สุนัขมันกู สุนัขกูไอ้สัส ระดับสายไม่ได้แข็งแกร่งสุดในโลกไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้
เกาก่อนนี่ไอ้สัส ไม่กล้าเข้าไปว่ะ
เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัส
ว้า ยไปละไอ้สัตว์
ๆไปอยู่
มึงบอกทางก่อนแล้วต้องไปทางไหนเนี่ย
กูไม่เคยเล่น
ประตู
น่าจะปัญหา
กูไม่เคยดู
ตรงนั้นใช่ปะแบบ
ไม่รู้ด่านเป็นไงยังไม่รู้เลย
เนี่ยโอ้ยเห็นประตูอันนึงอะ
ไม่ มันติดกันหมดถ้าที่กูเคยเดินไปมันติดหมดเลย
ไม่เคยมาถึงตรงนี้ด้วย
มันแบบทะลุทุกอย่างอ่ะโอ้โอ้
มันเป็นห้องใต้ดินหน้ามาเปล่า
โอ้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 
อะไร
เยี่ยมันว้าไปอยู่ด้านหลัง มีไหม
อะไร
อ๋อฮะ
มีไหม ว้าไปอยู่ด้านหลังเนี่ย ไอ้ตรงที่มันมืดอยู่หลัง
อะไรอะ มึงไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไม่มี
ติดหมดเลย มันแบบทะลุทุกอย่างอ่ะ เกี้ยมึงอยู่หลังสุกุนะเลย
กูไม่เห็นอะไรเลย
กูพูดจริงกูพูดจริง
ใช่เหรอวะ
ไปดูในคลิปกูได้ เดี๋ยวกูยืนนี่มึงไปเลย
โอ้ไอ้ยองนี่มึงทำตัวอย่างนี้เหรอวะฮะ ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะ
ดีมาดิมาดิ
กูยิงแล้ว
เออมึงเป็นแมนหน่อยดิโย
เฮ้ย เราวิ่งหนีมันได้นะว้าวโหกูเฮียอะไรบ้างแบบเนี้ยวิ่งหนีเลยสัตว์ไปละไอ้เหี้ย
ดูเหรอ
เรา
ไปเราจะเล่นจบตอนไหนเนี่ย
อืม
ชาติหน้า
มากูนำเองมา
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ยเอาว่ะสโมกทุนนะไม่เป็นไรเราโดนจับสแกนไปตั้งหลายรอบแล้ว แค่เสียงมันอาจจะดังหน่อย
นี่เฮียนำแล้วสัตว์ตามดิ
โอ้ยกูวิ่งแล้วกูไม่รู้แล้วอ้าว
มันทิ้งเพื่อนดูมันทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ยแม่งโคตรไวอ่ะ
ไอ้ กูจิ้มมัน กูจิ้มมันคนแรกอะแล้วกูต้องวิ่งกดดิไอ้สัส
กูวิ่งว่อนเลยไม่ได้เนี่ย ผมไม่รู้ทำซ้ำว่าผมอยู่ไหน
มันจะผ่านตอนไหนอะ
กูไม่ไหวแล้วกูท้องแข็งกูขอพักแป๊บนึงเอาไงวะ มันไม่มีที่ซ่อนให้กูน่ะเหรอวะ
มันรอดอะไรมาวะ
นอกไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ยบอสส่งข้อความมาทำไมวะโอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้สัตว์ไอ้ก้างขวางความเจริญไอ้สัตว์
เออ เฮ้อ แรงส์
เฮ้ยทุนไอ้เหี้ยมีโอ้แบบโอ้โห
รอมัน เฮ้ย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  ไม่งทะลุเข้ามาเฮียไอ้สัตว์
เรียกค้างเหรอ
ก็ราชาคำสาปกูต้องปราบคำสาปดีไม่ใช่ผี
กูไม่ไหวแล้วกู
นี่ไงพระไงปราบผี
ก็ในคำสาปที่มึงปล่อยออกมาไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
โอ้ยนี่มึงว่ากูเหรอเนี่ย
แต่แรกกูรู้แล้ว เราต้องเดินหาแต่คือกูระแวง ว่า
ไม่ได้
ใช่
ผีมันจะมาจากไหน กูแค่นั้นเหรอวะ
มันชอบว้ามานะไอ้ประเด็นน่ะ เดี๋ยวเราก็รอนี่แล้วกันนะ
เอารอ
เอ้าไม่
เจอเหรอ
เจอกูเจอเหี้ยอะไรสัตว์โอ้โห เอาดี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 
ผีมึงเสียงอะไรปล่อยมาเปล่า
อ่ะเรามันว้ามันนี้ก่อน
รอว้าไปก่อนจะไม่ให้เราเข้าไปใช่ไหม
ใช่
แต่กูไม่รู้ว่ารูปร่างหลอดไฟเป็นไง
ลูกกลมมั้ง
เอา น่าจะงั้นอ่ะ
ต้องเดินหาวะเราไปฝั่งซ้ายไหมฝั่งขวาได้ที่ไปกูกับปอดแหกนะ
เออ
ไปเลยทุน
เฮ้ยมันว้ามาแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่มีไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยว่ะ
เฉียด แม่งเดิน
มันเดินติดแค่นี้แล้วยงเขาอัปเดตแหละ
หรือว่ามันแป๊บแป๊บ
ทางเดินทางวาร์ปเลยเหี้ย
คือมันวาร์ปอะแสดงว่ามันมี <coughs> ไฟกระพริบเปล่า
กลับก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
มีมึงสิ
หาย หายเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมันปล่อยใครเนี่ย
เฮ้ยกูได้มาแล้วกูได้มาแล้ว ไอสัตว์แม่งกูอุตส่าห์การเล่นเมื่อกี้แม่ง <laughs> ปล่อยกูไปก่อนไอสัตว์ดูมันพูด
ตอนแรกกูตามหลังอยู่เว้ยกูหาไม่เจอแล้ว มันหายตัวเนี่ย ใส่เลย
โอ้
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย พรุ่งนี้พวกกูต้องไปเรียนเว้ย
สับทวิตด้วย
กูได้ยินเสียงอะไรวะ
วีดวีดวีด
โอ้
โอ้ยอะไร โยงแบบยิงปืนกราดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
วันกูบอกไอ้สัตว์วันกูบอกอ้วนไอ้เหี้ย
เออวัดเอาไอ้เหี้ยนี่กูเสริมมากเลย
แล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ไหน
โอ้ เครื่องมัน
เฮ้ย
กูเดาข้ายังวิวันใจเย็นมาดู
เหี้ย เกือบเกือบไอ้เหี้ยเกือบ
ไป
แม่งวาร์ปมาแม่งไม่กล้าไปว่ะ
ขนาดดูจะไม่กล้าไอ้
น่ากลัวจัง
มาดูวะผีก็ผีแล้ววะ
นี่เปล่าเนี่ยคันโยก
แย่งไปเลยไปไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
มันสับตีนแตกกลับมาดิ
เหี้ย อะ
ปวดคอเฮ้ยกูเห็นหลอดไฟถึงสองอันแล้วเห็นหลอดไฟสองอัน อันแรกอยู่ซ้ายมือแล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ลึกสุด โอ้โหไอ้เหี้ย
ซ้ายมือซ้ายแล้วซ้ายมือไหนอะ
เฮ้ย เราจะต้องมานั่งเล่นแบบเหี้ยอะไรอย่างงี้วะ
เอาหน้าอย่างน้อย
ต้องเหมือนปัจจุบันฆ่าปีศาจ
ครั้งนี้มี3 คน
ครั้งนี้มาสามคน
แล้วถ้ากูตายแล้วคือกูจะเกิดใหม่ปะเนี่ย
เกิดใหม่เกิดใหม่
เกิดใกล้นี้เลย บอนไซเลยเพื่อน
อะไรบันดิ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 
เฮ้ย
บันดิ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 
บอนไซ มันวาร์ปกลางหัวไอ้สโมกคุณเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย
สุขนัท
ไอ้เหี้ย
สุขนัทผีฆ่าไอ้เหี้ยคนอนาถาจัด
ไอ้เหี้ยแม่ง
แม่งวาร์ปกลางหัวเลยไอ้เหี้ยมันเดินไวขึ้นหรือเปล่า
ตกใจหมดไอ้เหี้ย รออยู่กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่ไปดิ
หล่อ
พวกกูรออยู่
หล่อเหี้ยอะไรสัตว์
ไปดิไม่มีผีอยู่ไหนวะ
มานี่
โอ้
โยงรอบตัดไอ้เหี้ย
เสียงสั่น เอาเหี้ยหาย
โยงตายยัง
I am ว้า
ไอ้ คือมันไม่น่ากลัวแล้วเว้ยตอนเนี้ย
มันรำคาญ
พร้อมวิ่งแล้ว
โอ้ เฮียผิวกูอะไรเดียวกันอะวัดดีสัตว์เฮียกูไม่มี
พร้อมวิ่งแล้วตอนเนี้ย พร้อมวิ่งแล้วตอนเนี้ย
พร้อมวิ่งอะกูวิ่งรอบโลกแล้วไอ้เหี้ยผีไล่กูเลยแก
ไม่กล้าวะ
ไม่หมาเห่าอะไรวะไอ้สัตว์
กูเจอรถไฟเจอรถไฟขอกลับก่อนตอนเนี้ย
หงุดหงิดวะ ทำไมอะ
จะผีดิ
เฮ้ยอย่ากลับทางกู
เชี่ย
อ้า
เป็นไงวะเราปะ แล้วเงียบกริบเลย
ครับวันเลยครับผมอยากโดนผีแบบ jump scare วะ
กูรอสับคันโยกแล้วเพื่อนมึงกล้า
เหี้ยเสียงหายด้วย
ทำไมก็เลยอะไอ้น้องมึงโดนเหรอ
ไอ้สัส กูว่าเกินไหมนั่นไงกูพาละ ไอ้เหี้ยเกินไหม
เว้ยกูติดแล้วกูติดได้แล้วกูติดได้แล้วอีกอัน
แล้วเสียงอะไรเอาแล้วเสียงอะไรอ่ะเอ้ย
เออโอ้
เฮ้ย เหี้ย
<laughs>
เอาดูโดนเล่นละยอง
ไอ้เหี้ย
เอ้า
โอ้
โอ้ holy shit motherfucker โอ้
แล้วไฟกูหายไปไหนอะ
แตก
I am
แล้วไฟกูหายหมดเลยเอ้าปุ่มกูหายหมดเอ้า
เออทางไหนอะขวาสุดเหรอ
ต่อไป
เกียบ
กูว่าเราติดหมดอ่ะนะเราว่าเราต้องล่อผีมาเปิดสวิตช์ไฟวะ
เอากูตายละไอ้สัตว์
ยังไงอ่ะ
กูหาทางไม่เจอ
เราต้องล่อผีมาแบบเปิดสวิตช์ไฟเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มึง
ไม่
เป็น
ตึงเหรอ
ไปดูนี่ดิ
ไปได้เหรอวะ
ไม่ขึ้นเลยสัตว์ไม่หนีกูสัตว์เฮ้ย
นั่นไอ้เหี้ยเฟี้ยว
อ้าวสวยละ
อ๋อแล้วมันก็จะทุบหลอดไฟ
ทุบกูนี่แหละไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ มันทุบกูนี่แหละไอ้เหี้ย
ทุบกูเหมือนกันแหละ
แม่งเอ้ย
อ๋อเราต้องไปแต่ละจุดหรือเปล่าให้ผีวิ่งมาตามเราอ่ะเราไปแต่ละจุดอ่ะที่มีคันโยกอ่ะ ใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
น่าจะงั้นว่ะงั้นเราต้องวิ่งไปหาคันโยก
งับมา
ขวาปะมีอันนึงหรือเปล่า
เสียงมึงไม่ไหวตอนเนี้ย นี่
มาแล้วว่ะ
กูมาเจอมันพอดีเลยเหี้ย เจอคันโยกเลยสัตว์มาดิ
อุ้ยสับไม่ทันไอ้เหี้ยมันเดินไปชิดกูเลยอ่ะ
ขวามือกูยินเสียงหายใจแม่งอยู่นะ
สับเลย
สับ
เอาแล้วมึงไม่สับเราไอ้เหี้ยคือมันไม่
ได้ไหม
ไม่มี
ขึ้น
มันไม่ขึ้นอ่ะตอนกูไปสับอ่ะ
อ้อย ไม่มีหลอดไฟเปล่า
มันใส่แล้วกูใส่ทุกดวงแล้วใส่ทุกดวงแล้ว เฮ้ยเพื่อนกูเล่นแล้ว
มาดิ
มาดิโอ
กูรอสับสวิตช์อยู่ มาดิ
เออเจ๋ง
มันร้องแล้วมันร้องแล้ว
ไอ้ยสับแล้ว
มันข้างมันข้างมันคลั่งไอ้เหี้ย
โอ้ชิ
Can't leave yet.
มันคลั่ง นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเทปมีเทปเฮ้ยผี drop เทป
ตายเหรอ
ฮะ
ตายแล้ว
ไอ้ควายเอ้ยโนจะแน่
drop เทป
โถ่ไอ้สัส
อ้าวเอาแล้วกูตาย
ก็มาเกิดใหม่ไง
เฮ้ยกูอยากเจอผีว่ะกูเพิ่ง
อ๋อ
<laughs> เอาเทปเล่นไหนอะ
What is going on here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่กูจะไปรู้
How did that
อ๋อ
ไหม
เทปนี่เอาไปเล่นไหนอะ
ที่สเทปก็น่าจะมีที่เดียวนะ
finally?
In particular,
เฮ้ยเย็ด
cursed may refer to such a wish or pronouncement
Does my father have to even do with this?
พ่อมึงทำ
Demons,
made effective
อะไรอะ
curses, what is happening?
by a malicious entity
เฮ้ยเนี่ยสุคุนะไปสาบเขาทำไมเนี่ย
or a person that died with hatred for someone or a lot of deceased that died with rage.
ปีศาจคำสาป ไม่เกี่ยวกูนะเว้ย
In order to break a curse, well,
นอกจากมึงที่ทำ ให้เกิด
I'm afraid this is no simple matter.
สิ่งนั้นได้ใคร จะทำได้อีกวะ
There are
สุคุนะ
ไม่เกี่ยวกู
lots of
โลลานไอ้เหี้ย
ดูมือกูดิ
kinds of curses and ways to break
ทำได้ไง อ่ะ
ก็
them.
มือกูสาบไม่ได้ นะ
มึงสาบจนมือเป็น
Common way to break a curse is by exorcising
กัน อ่ะ
เออ
the entity or
เอาแต่สาบเอาแต่
อย่าหายไปทั้งแขน
เลย
สาบ
เลยอะ
เหรอไอ้เหี้ย
put on the curse on you. While it may seem hard to do since the person is dead,
ไม่ไปแค่นิ้วหายไปทั้งแขนนะ
บันไดอยู่ไหนวะ แยกกันหา
เฮ้ยเฮียสุคุนะใคร <laughs> Skibidi สุคุนะไอ้เหี้ย
นี่คือห้องอะไรวะ
ห้องบันไดมันก็ตั้งไป
นี่ไงห้องใต้ดินอ่ะ
ดูดินี่บันไดเนี่ยยกมาเลยน่ะเนี่ย
แต่เล็ก
ข้างบนแล้วแม่งใส่เอ้ยไม่ห้องใต้ดิน
เปิดเขาว่า นี่ไงกูว่าแล้วไอ้สัส
โอ้เซนมึงโคตรกำอ่ะ
โอ้ยแย่มัน
โอ้โคตร
ถือมาได้มือเดียว
กูไม่ธรรมดาไง
เออ
เดี๋ยวกูรีบขึ้นเลย ข้างล่างแม่ง
โหย
เฮ้ยเอามี cutscene
ไอ้เหี้ย
โหฉาก cutscene
ขนาดมึงเริ่มมือกูหาย้
โอ ยมือจม
อ่ะด้านบน
มือ
เจอเพนนิไว้ไอ้เหี้ยอ่ะจบกูโดนฆ่า อย่าจำนะกูขอละ
ไง
อย่า
หันหลังไป จะเอตัวเองนะ
เจอไม้ไทสัน
Sophie, is that you?
ไม่ได้สอนเนี่ยไปทำอะไรใต้หลังคามึงไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โซฟีคืออะไรอ่ะ
มึงขังไม้ไทสันไปทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วโกเมนอามาไน
กูไอ้นี่แล้วไอ้เหี้ย
ตึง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 
รีบลงเลย
เอามาคอหัก ล็อก
ตายทีนี้กูก็ไม่ต้องเล่นต่อจบ part แรก
เป็นไปได้
อย่างดำเนินการต่อ
เดิน
นั่น
ที่
มีภาคสองเดี๋ยวค่อยต่อเนาะ
มีส่วนที่สอง
เออ
เดี๋ยวค่อยต่อเห็นที่อะไรแล้ว
เลยเลยนะ
หัวใจก็จะวายตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
ออกไม่งไรสัตว์ไม่สนใจแล้ว
ไม้ไทสัน